อันนี้คือข้างหลังแต่ไม่ใช่ของข้างหลัง
ไปเที่ยวมาเบิ่งในหันตัวถ้าจะให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำบ่มาจักเทื่อสิเพิ่นบ่มาเฮ็ดนำเฮาบ่นั่นไผสิไป เนาะ โรงเรียนประชาราษฎร์นุเคราะห์นั่นยังว่าผอ.เพิ่นมา เออเพิ่นว่าอยากให้เฮาไปเบิ่ง ก็เข้าไปเบิ่งแล้วโอ้เห็นความบ่มีนั่นนี่ขาดความทุกข์ยากก็เข้าไปสงเคราะห์เขาเจ้า นี่ก็เที่ยวมาเบิ่งแน่ล่ะเว้ย อยู่ซื่อบ่ไปเด้ของเฮาย้านก็ดอกตำรวจ เออว่าแต่เห็นโอ้ยจับหยังเรื่องหยังอีกน้อโลดเด้ เออมันถึงมุมมองไปจั่งซั้นแล้วเด้อแม่นบ่ล่ะ เข้ามาเบิ่งมาเรื่อยๆ ฮู้อยู่ว่าสอนธรรมะแม่นบ่ล่ะอาชญากรอาชญากรรมหรืออิหยังก็ตามดอกมันก็ค่อยลดน้อยถอยลงเองดอก
โอ้ยเอาอันเดียวเนาะ สบาย
ถามว่านี่สิทำจั่งใด สิสอบสวนจั่งใดสอบมา
ครับ พอดีไอ้ทางตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองที่เฮ็ดโครงการ อ่าชุมชนต้องยืน อยู่บ้านพักเมยเพิ่นระบุหมู่บ้านมาให้เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่แพร่ระบาดยาเสพติด บัดทีนี้ วิธีการเฮ็ดก็คือ เขาสิบ่มีการจับกุมเฉพาะผู้เสพนะครับเขาจะจับแต่ผู้ค้าผู้เสพเนี่ยเขาจะบำบัดในชุมชน
บำบัดเออ
ครับบำบัดชุมชนบัดนี้กิจกรรมบำบัดก็จะเป็น มีกีฬาบำบัดมีศาสนาบำบัดศาสนาบำบัดก็คืออาจจะ อ่า ฟังเทศน์หรืออาจจะให้มาทำความสะอาดวัดจังซี่นะครับก็เลย พอดี ทราบว่าหลวงพ่อเป็นผู้ อ่า นั่นนี่ครับอาจจะได้พาผู้บำบัดมาให้หลวงพ่อมาฟังเทศน์วัดหยังครับแบบว่าหรือให้มาทำมาซอยจังซี่นะครับ
มาฟังธรรมนะมามาฟังเขามาฟังฟังฟัง
เออได้
แต่ว่าพวกผมจะเริ่มโครงการ
เออ
จะเปิดโครงการวันจันทร์ อ่าผู้ว่ากับผู้การกับกับนายอำเภอนี่ก็ก็คือกับเขาไปร่วมไปเป็นประธานเปิดงานเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ ที่อ่าต้องร่วมกันหลายๆหน่วยซึ่งสาธารณสุขเพราะว่า
แม่ ร่วมด้วยช่วยกันเบิดทุกฝ่าย
แม่นครับ
ร่วมด้วยนำกันเบิดทั้งประชาชนทั้งข้าราชการ ข้าราชการกับคนของประชาชนคนรับใช้ประชาชนอยู่แล้วเฮ็ดมา บัดนี้พวกที่ว่าบำบัดหรือว่ามีนั่นนี่เอาออกมาปลูกต้นไม้นำหลวงพ่อ
ครับผม
มันก็สิได้ซึมซาบธรรมะไปนำหลวงพ่ออยู่แล้ว
แม่แม่ครับ ครับ
มีหม้องที่ปลูกต้นไม้เต็มไปเบิดอยู่
อาชีเอาเขามา ฟังฟังธรรม
ทั้งธรรมก็เอามา
ครับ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 อาจารย์
ถ้ามีกิจกรรมหยังที่ว่านี่ก็หลวงพ่อมื้อนี้มีหยังให้เฮ็ดบ่
ครับผม
สมมุติว่า เอาเขามาน่ะอาหารก็เขากินอยู่นี่
ครับ
การก่อสร้างของเขามันมีอยู่ตลอดบ่มีวันหยุดเลย สามสี่ ปีมานี่ เออจังซี่เอาเขามาซอยก็ได้
ครับ
เขาสิได้ซึมซาบเอาธรรมะไปก่อน
ก็
แล้วในกิจกรรมปลูกต้นไม้คือมื้อนี้สิไปปลูกต้นไม้บ่ได้ปลูกน้อยเป็นแสนต้นพุ่นเด้
อ๋อครับ
อืม
มันบ่ได้น้อยเด้พวกเจ้าบ่เบิ่งก็คือ
เบิ่งไลฟ์เบิ่งไลฟ์สดอยู่ครับ
เออถึงได้ประจำมันแหละ
ยามมื้อแลงฟัง ฟังธรรมอยู่ <laughs> ผมเปิดผมเปิดฟังธรรม
โค โครงการนี้ก็สิเฮ็ดสามเดือนครับ สามเดือนบัดนี้คือหมายความว่าปลุกเสกปลุกหยังเนี่ยก็สิเฮ็ดให้จน
เขาลูกรับ
เขาก็สิมาดูแลก็มีการตรวจปัสสาวะครับทุกทุกสี่มื้อ
อ่ะ
เพราะว่า ซุมื้อนี้ยานี่มันเฮ็ดสูตรใหม่ มันใส่มันใส่ตัวยาน้อยลงสามสี่มื้อมันก็หายแล้วก็เลยต้องตรวจคือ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 ต้องตรวจซ้ำจนกว่าเขาจะจะหายขาดนะครับ
เออเออ
ก็จะพยายาม
นั่นแหละจังว่าถ้าอยากมาฟังธรรมก็นำเขามาหรือว่าอยากร่วมกิจกรรมในการสร้างสาธารณประโยชน์จังซี่ก็พาเขามาได้
ครับผม ครับผม
เรื่องอยู่เรื่องกินถ้ามาในวัดทางเฮาเฮ็ดกินอยู่นี่
ครับผม
บ่ต้องจัดหยังมาให้เขาก็ได้มาเฮ็ดกินอยู่นี่
ผมก็ ผมก็คิด จะเอาตำรวจมาซอย
เออ
งานในในในวัดนี่นำครับ
เออเออเอามาเลย
ก็คุยกันอยู่ครับผม
เออเอามาแน่
ครับครับ
เราอยากถามมันนึงว่าสิเฮ็ดอันเสื้อจิตอาสานะแบบคือเสื้อคือเสื้อกันกฎจราจร
อ๋อ
ยังแบบใดว่ามึงเอามาเบิ่งกูดูเสื้อคือกะกักนี่แหม
อ๋อเสียครับ
แบบเสื้อกักแค่ว่าหลวงพ่อมานพซื่อๆดอกจิตอาสาในการซื่อๆนี่มันสิผิดบ่หั่น
อืม บ่ครับบ่บ่บ่เป็นหยังครับบ่บ่ผิดครับเพราะว่าอ่าปกติทางอื่นนี่ผมก็เห็นอยู่ไอ้ห้างร้านจั่งซี้เขาเจ้าก็เฮ็ดให้ตำรวจจราจรใส่อยู่แต่ว่าเขาเจ้า
เออเออเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
ครับครับถ้าเป็นห้างร้านเป็นบริษัทจั่งซี้นะครับอย่างเงี้ยบริษัทโตโยต้าจั่งซี้เขาก็
เออเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ เฮ็ดแบบนั้น แล้วเราขยายวัดไปเรื่อยขยายสาขาไปเรื่อยนะครับที่ดินเปล่าที่เขาเจ้าขายมา เขาก็ซื้อไว้เพื่อปลูกต้นไม้ปลูกแนวอยู่แนวกินทุกอย่าง
อืม
ก็เข้ามาจังซี่แม่เว้ยก็จังสิเฮ็ดนำแน่
ครับผม
อยู่ซื่อๆให้แล่นไปบ่แล่นไปเด้ <laughs> บ่ไปเด้อข้อยย้าน
ก็
<laughs> บัดนี้จะได้เข้ามาตลอดเลยครับ
เออจังซี่แม่เว้ย
ลางเทื่อว่านี่ แนวลางเทื่อการเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเพื่อสังคมนะครับพอดีท่านผู้กำกับเพิ่นก็ถามพี่กองพี่กองเพิ่นก็ว่าเออทางหลวงพ่อเพิ่นมีแนวคิดในการที่สิช่วยชุมชนอยู่แล้ว
แม่น
ว่าเออเห็นด้วยคือเฮาเฮาก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลาน
จังซั่นแหละ เออ
นะครับก็เลย เพราะว่าบ้านนี้มันเฮ็ดมันระยะเวลามันหลายเดือนมันสามเดือนบางเทื่องบประมาณที่เขาเจ้าให้มาก็บ่พอ
เอามาโลดหลวงพ่อเฮ็ดจนตายอยู่แล้วจักเดือนบ่รู้ล่ะ
ครับ
<laughs> เอามาโลด
นะเพราะว่าเสร็จจากในบ้านก็ต้องไปบ้านอื่นนำเออต้องไปเฮ็ดชุมชนอื่นเพื่อว่า
อืม
เฮ็ดส่ำกำลังเราเฮ็ดได้นะครับหลวงพ่อ
อ่า บัดนี้ครับกำลังทางหลวงพ่ออาจจะซอย
ครับผม
ได้หลายๆอย่างอยู่
ครับผม
บางทีเราเฮ็ดโครงการนี้แล้วปุ๊บเราฝากฝังไว้นี่ก็ได้แต่เราเอาคนมาใส่งานนำให้เป็นประโยชน์นำมานะ
แม่นครับ
อยู่ในความควบคุมดูแลของหมู่เจ้าหน้าที่
ครับผม
มาได้หรือเฮาไปหม้องอื่นหม้องอื่นมาก็นำมาได้
แต่ว่า ครับ
มันบ่มีหม้องอื่นอีกดอกมีแต่หม้องนี้ล่ะ
ผมก็ชวนนายอำเภอมาอยู่เพิ่นนั่น เพิ่นว่าข้อยบ่ได้เคยเคยไปเด้อ โอ้ยผมสิพาไป
เดี๋ยวบ่ยินบ่ข่อยด่าฮอดผู้ว่า
<laughs>
เออ ก็คนนำคนมาฟังธรรมมากๆดูเขาดูเขาแม่นบ่อาชญากรรมหรือยาเสพติดยังอาจจะลดน้อยถอยลง
ครับ แม่น
ก็ส่งเสริมในจังหวัดของเจ้าของเองให้ความสะดวกแค่ว่ามันพวกเจ้ามานี่นึงเด้บ่ได้บ่ได้ไปเอาเงินพวกเจ้าดอกมีแต่พวกเจ้าสิมาเอาเงินข่อย <laughs> เออแค่ว่าญาติให้ติดป้ายบางหันบางทีเด้อบอกทางเข้ามาก็ให้ความสำคัญว่าหลวงพ่อนี่สิเป็นตัวดึงคนเข้ามาบ่ว่าสิเศรษฐกิจบ่ว่าสิการเงินการงานเข้ามานี่ต่างประเทศมันเข้ามาเท่าใดแล้ว
ครับ
ทั้งสั้นแล้ว
ครับ
มันเป็นแหล่งเศรษฐกิจก็เกิดได้นี่เอาเวลางานเด้อบ่มีห้องพักโรงแรมเต็มเบิด
ครับ
เป็นตาให้บ่ซั่นบอกเพิ่นได้ว่ายังผู้ว่าผู้เวยังงั้นน่ะก็บ่สนเด้ก็ว่าไปโลดเด้ <laughs> พวกเจ้าก็เข้ามาเบิ่งนะเว้ยแม่นว่าล่ะ
ผมมาอยู่เสาร์ที่ผมมามาเลยผมเสาร์ผมมามักเลาะ
เออมาเลาะก็มาแต่มาแบบนี้แหละนี่เขาเขาให้เขาให้เขาเห็นนำ
มามาเลาะครับ
เออว่าเฮามีการร่วมกันพัฒนาประเทศได้ดีบ่ได้มีแนวอื่นอย่างอื่นได้นี่ เออเฮาดึงคนเข้ามาสู่เขตจังหวัดของเฮาเป็นเขตเศรษฐกิจได้พร้อมเอา ต่างชาติเข้ามานี่มันเท่าใดแล้วถ้าเขาบ่ได้อยากมันเท่าใดสามสี่สิบล้านถ้าต่างชาติ เออจังซั่นตัว เอารู้จักว่าตัวเงินตัวทองพวกเจ้าหาเฮ็ดเอาเองเป็นนั่นละเว้ยเนาะ
ครับ
<laughs> พอง่ายๆนึงเด้
ครับผม
เออเออเฮาเอาเฮาเป็นจุดขายในจังหวัดเจ้าของก็ได้คือเอาหลวงพ่อนี่วัดนี่ส่งเสริมสนับสนุนเพิ่นไปทางใดมาได้ความสะดวกแน่
ผมก็เขาก็
เพิ่น
ย้ายมา บางอืมบางบางที่มากราบนึก
เออ ก็มาอยู่มาสุดนั่นน่ะ
คุณพ่อมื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 อนั้นมือผมเขาเขาก็ได้ย้ายย้ายกลับเขาก็ย้ายมา
เออ
ครับว่าว่าบ้านเจ้าของย้ายเข้ามาบ้านเจ้าของ
เออ แต่มาพัฒนาร่วมกันมาบ่ได้มีอย่างอื่นดอกแต่ให้พัฒนา ยังสิสู่ธรรมะได้ ถ้าคนมีความรู้ด้านธรรมะแล้วหลายๆอย่างมันก็สิไปทางดีคนก็คอยพึ่งพาอาศัยเมตตาซึ่งกันและกัน หลวงพ่อเฮ็ดเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะ เออซอยเหลือคนป่วยคนป่วยติดเตียงนี่มันเท่าใดแล้วเด็กน้อยบ่มีโอกาส ยี่สิบ สามสิบคนเดี๋ยวส่งเขาเรียนจบ เออเฮ็ดจังซี่มาตลอดแล้ว นั่นแหละแต่ว่ามีหยังไงความร่วมมือแหน่ อย่าเฮ็ดคือบ่รู้จักหลาย
ครับผม
<laughs> รู้จักหาผลประโยชน์นะเว้ย เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตัวได้ <laughs> จังซั่นแหละ ความร่วมมือกับทุกโครงการเด้อ
ครับผม
มาโหลดนำมาโหลดตัวนี้
เพราะว่าลางเทื่อมันจั่งซี้นะครับหลวงพ่อแบบ สมมุติว่าพวกเสพที่เขาเขาดึงเข้าโครงการนี่เสพมันสิมีอยู่สองอย่างหนึ่งพวกมีอาชีพอยู่แล้ว
อืม
อาจจะเป็นเฮ็ดงานอยู่อู่ซ่อมรถหรือเฮ็ดไร่อิหยังจั่งซี้นะครับพวกนี้พวกหนึ่งแต่อีกพวกหนึ่งคือพวกบ่มีอาชีพ
เออ บ่มีอาชีพ
พวกบ่มีอาชีพบัดนี้ กับประสานกับท่านนายอำเภอท่านกับเพิ่นก็ก็คือบางเทื่อถ้า ถ้าคนเราสิให้เขาเลิกบางเทื่อเราก็ต้อง ชักจูงเขาเจ้าอยากอันนั้นก็ต้องไปหาศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานมา
เออเออ
ว่าเจ้าอยากเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะครับมัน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 ก็ต้องต่อยอดเพราะว่า คนขันบ่มีอาชีพมันก็จะโลนหันไปเล่นยาอีกจังซี่นะครับก็เลยมันก็เลยก็เลยคือเห็นท่านหลวงพ่อว่าอย่างน้อยๆว่าอ่า
อ่าที่มีงาน
ชักจูงแนะแนวทางให้คำเว้าให้ข้อคิดเขา
หลายๆอย่าง
เพราะว่าเขา
นั่นแหละคนเร็วๆคนหนึ่งก็ได้ได้รับได้ยินได้ฟังธรรมะหรือความจริงหรือหลายๆอย่างในการดำรงชีวิตก็กลายเป็นคนดีได้คือกันนั่นแหละ
แม่นครับ แต่ว่า
ว่า ให้ความร่วมมือ นำมาโลดที่เขามาฟังธรรมหรือสิพาเขาทำกิจกรรมปลูกต้นไม้หรือสร้างกุฏิอิหยังซอยก็เฮ็ด
ลำพังตำรวจมันเว้าม่วนบ่เป็นมีแต่ให้ <laughs> แต่ว่าก็เลยต้องให้เพิ่งทั้งหลวงพ่อได้ช่วย
เออ เออเป็นแนวนั้น เออจังซั่นแหละหลวงพ่อก็บ่เว้าม่วนแต่ว่าเว้าจริง
ครับผม เออล่ะ
ให้ความร่วมมือเด้อ
ครับผม
อยากอยากนำมาจังใดก็มาโลด
ครับผม
ก็มาโลด มีหยังให้ซอยเหลือซึ่ง เกี่ยวกับอาหารหรือหยังก็ว่าเถอะมาเถอะ ก็ตามมาบอก
ครับผม
ตามมาบอก คือจังนั้นผอ.โรงเรียน หยัง
ประชาสงเคราะห์
ราชประชาสงเคราะห์เขาเจ้าก็มาแต่เฮาไปเห็นนิมนต์ไปบิณฑบาต เด็กน้อยบ่มีแนวใส่บาตรเฮาก็ฮู้ตัวมาว่ามันบ่มีแหม
ครับ
เขาก็ถามว่าตัวใดนี่พ่อผมตายแม่ผมตายเลิกกันจังซั่นจังซี่แน่ แล้วก็จังซั่นแหละจังว่าไปสงเคราะห์เขาจังซั่นบัดนี้ก็สิรับ คือทุกเดือนก็สินำข้าวสารไปให้ตลอด อาจจะมีของอยู่ของกินข้าวสารตลอดต้อง กำลังใจเขาอาจจะเงินผู้ละร้อยละได้ไปหั่นแหละ ค่อยเขามีกำลังใจ อันนี้ทุกเดือนรับเอาทุกเดือนแล้วสำหรับอันโรงเรียนอันนั้น ของสัตว์อันนี้ก็นำมาโลดนำเข้ามาโลดที่ให้ความร่วมมือเรื่องใดก็นำเข้ามา
ครับผม
บ่มีปัญหา เอาของของเฮา
ก็สิเปิดโครงการวันจันทร์นี่แหละครับแต่ว่าพวกผมต้องแล่นเตรียมทุกอย่างมันพร้อม
เออ เออ
ครับ
เฮ็ดตามนั้นแหละถ้าหลวงพ่อบ่มีพิธีเด้
ครับผม
พวกเจ้าสิพิธีหยังเฮ็ดกันบ่โลดแต่ว่าสิเอาคนเข้ามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เอามาโลด
ครับผม
ให้การอยู่การกิน หลายอย่างนั่นแหละมาซะก่อน
ครับครับเดี๋ยวสิพา
มาซะก่อน
สิพาเข้ามาครับ
เออ
ครับ
บ่มีหยังแล้วเนาะ
ครับผม
บ่มีหยังกับเมื่อไปไปมัน
ครับผมครับ
นี่นี่ครับตัวตัวอย่าง
บ่แม่น
เออนั่นตัวอย่างมันก็ส่ำนั้นนั่นแหละ
เออผู้ครับครับ มันเป็นเรื่องงบปัจจัยบ่ครับเดี๋ยวนี้เรื่องปัจจัยงบประมาณไปจัดงานนี่บ่ครับ
มันสิขอเงินก็ขอแต่แม่บอกตอนแม่
เออว่าแม่งไว้สารวัตรบอกเพิ่นแม่งไว้
คันแล้วคันแล้วแต่หลวงพ่อสิหลวงพ่อ
แต่มันมีเท่าใดอันพวกเจ้าอยู่ในโครงการพวกเจ้านั่น
ผมยังบ่ทันได้จักบาทให้ทดลองจ่ายไปซะก่อน
มา
งบงบเพิ่นหลวงพ่อถามว่างบสิประมาณเท่าไหร่ทั้ง
มีแต่โครงการเพื่อซื่อๆครับ
งบแหม
เบิดอ่ะ
งบเท่าใดเคยจัด
ที่จัดแบบ
อยู่อยู่อยู่
งบประมาณสี่ห้าหมื่นอยู่แล้วครับต่อหมู่บ้านหนึ่งบ้านนี่เป็นผมเฮ็ดสองสองหมู่แต่ว่างบซ้ำเก่า
เออเออ
เพราะว่าบ้าน
อยู่หาหมื่นบ่
บ้านทำเมื่อยมันหมู่ห้ากับหมู่สิบสอง
เออ
มันเป็นบ้านเดียวกันมันแยกปลาแยกน้ำบ่ได้ครับท่วมทางเขาคนละหมู่แล้วเขาเฮ็ดบ้านเดียวบ่ได้มันก็เลยต้องเฮ็ดสองบ้าน
เออสี่ห้าหมื่นแม่นบ่ เออ
บ้านเทิงคาน้ำยาตรวจปัสสาวะค่ะ
บัดนี้ งานนี้
ครับ
สามหมื่นงานนี้สามหมื่นไปจังซี่บ่
ครับผม
แต่แต่ละบาทนั่น
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่
แม่นคือคือจริงๆเลย เขาเขาให้มาหมู่เดียวเขาเฮ็ดหมู่เดียวแต่ว่าพวกผมมันเฮ็ดสองหมู่นะครับ
ว่าหลวงพ่อถามนะงบเท่าไหร่
รูปตัวไหน
บอกเลยว่าต้องอ้อมค้อม
แล้วแต่หลวงพ่อสิช่วยนะครับ
งบพวกแก้วดนา
ต้องใช้เท่าไหร่
สิเบิดหลายปานไหนหาหมื่นเท่าไหร่
ห้าหมื่นแม่นบ่ แต่ว่าห้าหมื่นจังสิก็ว่า
เออเอออ่าน
ครับประมาณห้าหมื่นครับ
เออ จะเอาเดี๋ยวนี้บ่หลวงพ่อว่าเดี๋ยวนี้
แล้วแต่หลวงพ่อสิ
พวกเจ้าสิใส่มื้อวันที่เท่าใด
วัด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 จันเปิดเปิด
วันจันทร์เปิดงาน
วันจันทร์เปิด
งานเดี๋ยว
ก็มื้อนี้วันพฤหัสแล้วครับอาจารย์
มันจะ
เออศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ได้เตรียมงานเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้
โอ้ครับผมครับ
ก็ว่าจังซั่นในเว้นมันแม่นเด้
โอ้ ยาก
เออ ได้เบิ่งไปเอาเงินมาให้ห้าหมื่น ก็เข้ามาก็มันก็จังซี่แหละเนาะมันบ่มันบ่ได้ยาก เฮาก็สนับสนุน หลวงพ่อก็ซอยคนบ่ฮู้จักให้เป็นคนฮู้จัก
โทรไปถามไอ้จังหวัดมีงบประมาณให้สำรองจ่ายไปก่อนยังบ่ทันมีหยังดอกว่าซั่น ก็เลย ไปสั่งป้ายไว้นิ้วแล้วก็
แต่หลวง
โอ้ ซ้ำผิดหวังหัวล่ะพี่
เออ
เออ
ต้นสังกัดนี่จนใบคูถิ่มเบิดแล้วเอาแต่ต้นสังกัด
พระอาจารย์ครับผมขอขออนุญาตไปพาไปออกไปปลูกพวกไม้ถ่ายอยู่บนนะครับ ผมสิสิแล่นน้ำรถต้นไม้นะครับเขาถ่ายอยู่ตั้งหน้าวัด
รถรถมาแล้วบ่
มาตัดหน้าวัดครับ
จิตอาสา
เออผ้าผ้าเขาเอา
จิตอาสาปลูกปลูกต้นไม้เขาพามาเฮ็ด
ผมจะเอาคนใส่รถผมไปน้ำรถ
เอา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 ผ้ารถนะผ้าเขา
นี่ก็ได้
ครับเอารถต้นไม้แล้วไปนำ
นก มีมีต้นไม้หลายอยู่บ่พี่กอง
ไม่หลายได้เพิ่นมามื้อนี้ก็ห้าพันต้นพุ่นเด้
แต่ว่ายังมัน
หมื่นต้น
เดี๋ยวเพราะว่าพวกเพราะว่าพวกผมมันมีไอ้
โอ้หมื่นต้น
มันมีอันจิตอาสาปลูกป่า
อืม
แล้วเดี๋ยวพวกผมสิเอากำลังมาแต่แต่งชุดจิตอาสามาเขาปลูกอยู่ที่โลด
อืม เออเออก็จังนั้นจัง
อืม
คันคันมีต้นไม้อยู่แล้วนะครับมันก็บ่ยากเอาเอากำลังคนมา
เป็น มีมีแล้วมีแล้ว มีอยู่ หลายต้นอยู่เป็นหมื่นต้นละมื้อนี้มามาหมื่นบ่มื้อนี้
หนึ่งหมื่นต้น
อืม
คือพูดมันหมื่นหนึ่งมาอีกห้าพันเป็นหมื่นห้า
พื้นพื้นที่
แล้ว
มันมันพออยู่บ่ครับหลวงพ่อ
สี่สิบสามไร่
โอ้สี่สิบสามไร่
แล้วเขาก็ปลูกกันเป็นกันตายก็ปลูกที่แน่น่ะ
บัดดอนไลเขาเจ้าบริจาคถวายซื่อๆเด้นี่ที่โฉนดเด้นี่
ถวาย
ที่ฉัน
ที่โฉนดเลยอยู่บัดดอนไลเจ้าว่าพระอาจารย์ไปเฮ็ดวัดเป็นสาขาหนึ่งอยู่นั่น
ไป
อยู่บ้านอะไรบ่ครับ
เออสิไปปลูกพวกไม้อยู่นั่น
เอาเงินมาหาหมื่น เปิดอื้ออะอื้ออะอื้อนั่นอีหยังบุ
ว่าเป็นมันนิมนต์นิมนต์ไป เขาเป็นนักเฒ่าตายมีก่อน
อัน
พระ
แบบเสียนี่
โอเคว่าแบบเผื่อเนาะ
นั่นก็เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเท่านี้หนึ่งดอกแล้วเฮาสิปักใส่ชื่อว่าหลวงพ่อมานพซื่อๆดอก
โอ้ครับตัวนี้เขาเขามีขายสำเร็จอยู่แล้ว
อืม
บาดนี้โต๊ะอันนั้นก็คือเป็นเป็นแผ่นที่เขามาติด
อืม
แต่ว่า
เออ
ซื่อๆนี่นี่นี่
อันนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อมานพ
นี่จังซั่นน่ะ
เออแมนแมนครับตัวนี้เขาไปให้ร้านให้สั่งเขาเฮ็ดรถครับมาแปะ
อืม
ยังว่าถามเบิ่งก่อนว่ามันผิดบ่ถ้ามัน
บ่บ่บ่ครับบ่บ่ได้ผิดเพราะว่าแม่นแม่นครับบ่บ่
ผิดเลยเนาะ
เวลาเขามาใส่
ได้ผิด ครับ
เพื่อที่ว่าลอกเลียน
มาร่วม
แม่นครับ
ตำรวจนี่
กิจกรรมวัดนะ
ครับครับแม่น
แม่นครับ
พวกตำรวจก็สิเอานำที่มาร่วม
แม่น เออ
ในเขามาในวัดเขามา ปฏิบัติธรรม
ครับ
หรือมาปลูกป่า
ได้ได้ครับได้ได้
ถ่ายคลิปลง
เท่านั้นแหละมันอีหยังดอก
ครับบ่บ่ได้บ่บ่
เออ
บ่ผิดอีหยังดอกมันบ่เฮาบ่ได้
บ่บ่ผิดหยังครับครับ
แอบอ้างอีหยังนั่นน่ะ
บ่บ่ครับบ่บ่ได้
แค่ว่าหลวงพ่อมานพซื่อ
ครับครับ อืมครับ
สั่งอัน แย่ฝ่ายโลด สักยี่สิบสามสิบตัวก็สั่งเขาตัดมาเลย
ครับ
เอามันก็เป็นมัดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ของมัดมันดี
เป็นมาอยู่บ้านเขานับเพื่อความมั่นใจ ไอ้เจ้าคณะ
มันก็เป็นมัดอยู่แล้วไหมเอามันเป็นมัดอ่ะนะ
ข้าน้อยถอดข้าน้อยถอดให้เขาหรอกค่ะพวกนั้น
โอ้
นับไปก่อน
ร้อยใบเท่านั้นแหละนับเลยร้อยใบ
นับไม่ได้ร้อยใบ
แล้วก็เข้ามาจังซี่แหละ ร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาประเทศเลยบ่มันบ่แม่นมีอีเอื้ออะหยังเลยแล้วพ่อก็เว้าจังซี่ง่ายๆนึงเด้
ทางทางนี่ไป ไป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 บ้านหยังพี่กอง ทางแลนนี่อยู่ใกล้ๆนี่แลนตรง
โอ้ยเล่นทางออกวัดไปหันอ้อมไปหันอ้อมไปออกวัดธรรมแสงเพชร
โอ้เป็นทางอ้อมซื่อ
อ้อมวัดอ้อมวัดอาจารย์เพิ่นตัดใหม่เด้
อ้อมซื่อ
ๆอืม
มันบ่มีทางเด้เฮ็ดทางให้
อาจารย์ตัดถนนใหม่แล้วบ่มีทางเฮ็ดทางใหม่เด้
มันบ่มีทางเลยเด้นี่เฮ็ดให้
ลงทุนเฮ็ดเอง ถนนลาดยางไอ้คอนกรีตเทเข้ามาเบิดสามล้านกว่า
เฮ็ดทาง คอนกรีตกระเทเข้ามา
จังว่า เว้ากับท่านผู้กำกับอยู่โอ้เฮ็ดถนน
บอกชวนมาเบิ่งกับบ่อันนี้ผมว่าอยู่ติดกันสนิทกันอยู่กับพี่กอง
เฮ็ดเอง เอ้าท่านผู้กำกับ นี่ พี่เฮ็ดอันเฮ็ดโครงการไปหาอบตไปหานายกไปหานายกบ้านเฮาหาอันอบจ บ่มีงบอาจารย์เฮ็ดเองเลย
เขา มันยากคือ เขานับจำนวนประชากรครับเขานับพวกเขานับ
เออบ่บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยหน่วยนั้นมัน
เฮามีก็เฮ็ดเอา
หอดบ่มาเบิ่งนี่แหมโอ้ย
แม่น
เสียดายกระดาษกูเด้
มามาเบิ่งอยู่
อืม
มาวัดเบิ่งแล้วนั่นป๊าดโธ่ซั่นเฮ็ดได้จังใดมันหนาเด้ซั่น
อืม
มันยี่สิบห้าเซน เขาเฮ็ดแค่สิบนึงแม่นบ่ล่ะอย่างสูงสุด
แม่นเลยครับ
ถ้าลางหม่องสามสิบอุ้ยมันเกินมาตรฐานแล้วเฮาสู้บ่ไหวดอกเพิ่นว่า เอามาตรฐานหลวงพ่อบ่
แม่นครับ รถบรรทุกมันมันมันก็ใช้ได้โดนนะครับเนาะเฮ็ดทางมา
อืมแม่นเฮ็ดมาตรฐานเลย
ฐานของหลวงเฮ็ดกัน
เอามา
เขียนแผนมาสิบ
ยากหยัง
แต่ว่าไปวัดอีหลีเลยหกเส้นเจ็ดเส้น
เอาผู้ใดสิมาเป็นผู้ท่านละผู้กำกับหรือผู้บ่กำกับ
ครับ
มันบ่ได้ยากเด้อันนี้ เอา
สาธุ
เขาสิลงอัน โซเชียลเด้
ครับ
เออ
เจ้าของโครงการ
เจ้าของโครงการ
อย่าง เรื่อง
เท่านั้นตัว ในโครงการบำบัด ผู้ป่วยเสพติดเนาะ
ครับแม่นครับ
เราสิได้เขียนว่าหลวงพ่อ
โครงการชุมชนยั่งยืนครับตัวนี้เดี๋ยว อันฝากฝากไว้ครับพี่กวางก็ได้ให้
เอาเอามา เออมาให้เขาแต่งเรื่องให้เพื่อ
ครับครับเพราะว่ารายละเอียดเพราะว่ามันมันสิวิธีการดำเนินการที่อยู่นี่ก็
หลายๆอย่าง เออ
เริ่มแต่ไปแบ่งกลุ่มให้ชาวบ้านดูแลกันเองเพราะว่าหลังจากที่ตำรวจออกไปแล้วบ้านเจ้าสิดูแลกันยังไง
เออเออ
นะครับเพราะว่ามันจะสิยั่งยืนต่อไปนะครับ
นั่นแหละพอพ่อเข้าใจแล้วเขาบ่ลงหลายดอก
ครับผม
เออว่าหลวงพ่อสงเคราะห์ อย่าง
โครงการ
สถานี
ตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญ
ตำรวจ
โครงการชุมชน
โครงการชุมชนยั่งยืน
โครงการ
โครงการชุมชนยั่งยืน
ครับ
แล้วก็บำบัดผู้ป่วยเสพติดก็ว่าไป
แม่นแม่นครับแม่นครับ
แต่งเอาเด้อสู่สู่เป็นผู้นั่น
ครับผมครับครับ
ไปเมื่อวันนี้ได้เงิน
นะ
ครับผม
เหล่านี้
ขอบคุณ เครื่องหยังนี่
เดี๋ยวพี่ลงลงลงชื่อไม่
เพิ่น
แต่บันทึก
นะคะ
ไม่ไม่
อัน
อ๋อ
ไว้เป็นพยานหลักฐานเวลาขึ้นศาลกับพวกเจ้า
ว่าวันนี้มี
โอ้เวลาเก็บสารเหรอ
นั่นแหล้ว เออพวกเจ้ามักว่ากับประชาชนประชาชนว่ามึงรู้บาดนี้
ชื่อยศ ชื่อยศแล้วก็เบอร์โทร
น้องอุ้ยไปไปปลูกต้นไม้เลย
ขอทั้งสองท่านเลยนะคะ วันนี้เป็น ขอความร่วมมือเรื่องโครงการชุมชนยั่งยืนที่ที่กรอกไว้ ส่วนรายละเอียดอยู่ในเอกสารแล้วนะคะแต่อันนี้คือเราเราลงเป็นบันทึก
บันทึกไว้ซื่อหรอกคือพวกเจ้าลงบันทึก